เฮ้อ rotation นะเนี่ย แพ้แพ้ แพ้ อีมันสะกดไม่เป็นจริงๆอะ อยากสะกดคำว่า ไอ้มันไม่มาจริงๆครับ <laughs> ลิเวอร์พูลผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ แล้วก็ต้องบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันด้วยแต่ว่าในเกมที่เอาชนะไบรตันได้ สามสอง เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่ช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช หรือโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหมึกกรุบหม่าล่าซันสุหมึกกรุบบุกปรุงรสหม่าล่าเจ้าแรกของประเทศไทย snack ที่กินเดี่ยวก็ได้กินคู่กับเครื่องดื่มก็ยิ่งอร่อยไขมันต่ำราคา ยี่สิบห้า บาทมีสองรสชาติรสหม่าล่าดั้งเดิมและรสหม่าล่าเผ็ดไฟลุกหาซื้อมารับประทานคู่กับการเชียร์ฟุตบอลได้แล้ววันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาอร่อยง่ายสไตล์ไทยๆกับรสชาติใหม่รสข้าวมันไก่อร่อยแบบ ทู in วัน เมื่อทานตัวขนมอย่างเดียวก็จะได้รสชาติของข้าวมันไก่ต้มหอมกลิ่นน้ำซุปขิงและเต้าเจี้ยวและถ้าได้ทานคู่กับน้ำจิ้มของไก่ย่างจะได้รสชาติของข้าวมันไก่ทอดอร่อยลงตัวเข้ากันสุดๆข้าวมันไก่รองท้องสักสองแล้วคุณจะติดใจหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศหรือสั่งออนไลน์ผ่านทาง Shopee Lazada และ TikTok Shop เปิดคลิปแบบเอกลักษณ์ต้องหามุกมาเล่นตลอดเอาจริงๆเหนื่อยเหมือนกันคิดไม่ออก โอ้นี่เช้าจัดเลยครับเสียงแย่มากๆเลยก็อ่ะก็เต็มที่ครับเดี๋ยวนี้เราพยายามที่จะรวบรวมนะครับสี่ประเด็นหลังเกมมาฝากเพื่อนๆกันหลังๆยอดตกนะครับก็ฝากทุกคนนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจเกมเองด้วยนะกดติดดาวกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยครับมันจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับประเด็นแรกสุดครับ rotation แต่มันก็โอเคอยู่ครับวันนี้อาร์เนอร์จัดสิบเอ็ดตัวจริงแบบ rotation จัดหนักจัดเต็มมากกว่าที่คิดไว้ซะอีกนะครับเพราะว่าเขามาในแผนที่เคยใช้ในช่วง pre-season ครับก็คือไม่มีกองหน้าตัวเป้าครับประตูเนี่ยเป็นโอกาสของยารอสจริงๆนะครับส่วนแนวรับเนี่ยเป็นแบรดลีย์ควอนซาโกเมสแล้วก็เซอร์ไพรส์ที่เป็นร็อบโบนะครับไม่ใช่ซิมิกาสแดนกลางครับเป็นเอนโดนะครับยืนคู่กับไทเลอร์มอร์ตันไปเลยแนวรุกเป็นดีอาร์สทางฝั่งขวาครับกักโปทางฝั่งซ้ายกลางรุกเป็นโจนส์และหน้าเป้าแบบ false nine คือโดมินิกโซบอสลานั่นเองครับเกมเริ่มมาเนี่ยกลายเป็นว่าทั้งสองทีมเนี่ยก็อย่างสูสีครับมีการ press เข้าหากันตั้งแต่หน้าปากประตูคือเมื่อไหร่ที่ทั้งสองทีมจะเซตบอลจากปากประตูเนี่ยนะครับต่างฝ่ายก็จะต่าง press เข้าหากันทันทีครับแล้วก็มีจังหวะให้เสียวกันทั้งสองฝ่ายในขณะที่เกมรุกฝ่ายที่ได้ลุ้นในช่วงครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นลิเวอร์พูลที่ดูดีกว่านะครับแต่ก็แม้ว่าจะมีการต่อบอลสวยๆกันหลายต่อหลายครั้งครับแต่ด้วยความที่ไม่มีหน้าเป้าเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเก็บบอลข้างหน้าได้นะครับความอันตรายก็ลดลงไปแต่ก็ยังหาจังหวะจบได้ลุ้นถึงสี่ครั้งเลยแล้วก็เป็นการต่อบอลเข้าไปถึงกรอบเขตโทษอีกฝั่งแทนที่จะเป็นการยิงไกลอีกด้วยครับแต่สุดท้ายครับก็เจาะกันไม่เข้าครับเสมอไป ศูนย์ศูนย์ ในครึ่งแรกพอเริ่มครึ่งหลังมาหนึ่งนาทีครับลิเวอร์พูลมาได้ประตูที่แบบว่าปลดล็อกนะครับเป็นการที่ไบรตันนั้นขึ้นบอลมาแล้วพลาดครับมอร์ตันตัดได้ก่อนจะไหลต่อให้กักโปทันทีครับกักโปก็เลี้ยงจี้เข้าหาแล้วครับแล้วก็ตัดเข้าเท้าขวาก่อนจะปั่นเสียบเสาไกลเข้าไป สวยสดงดงามลูกนี้สุดยอดเฉียบคมจริงครับลิเวอร์พูลนำ หนึ่งศูนย์ นะครับพอโดนนำเนี่ยนะครับนักเตะไบรตันก็เร่งจะเอาคืนให้ได้แล้วก็มีลุ้นเรื่อยๆนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยพอเร่งมากๆก็พลาดจนได้ครับกักโปคนดีคนเดิมครับไปฉกบอลมาจากลัมตี้ได้ก่อนจะลากจี้แล้วก็ยิงยัดเสาแรกบอลพุ่งหายเข้าไปกลายเป็น สองศูนย์ ลูกนั้นเนี่ยดีอาร์ตอยู่ตรงกลางนะครับก็แอบมองมองอ๋อเออเข้าเว้ยเดิน slow slow ฮะไม่ได้ดีใจเท่าไหร่เพราะว่าลูกนั้นที่ยิงไม่เข้าเนี่ยเพื่อนด่าแน่นอนนะครับแต่ด้วยความที่เขามั่นใจมากๆว่าเขายิงเข้าแน่ครับแล้วเขาก็คมจริงๆสำหรับกักโปนะครับก็กลายเป็น สองศูนย์ จนได้ไบรตันไม่ยอมนะครับมาตีไข่แตกได้ในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ครับจากการจ่ายบอลคืนหลังพลาดของจาโรคอนซ่าก็เป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลนะครับโดนฉกไปยิงเรียบร้อยไปเลย สองหนึ่ง เกมเหมือนว่ามันจะกลับมากดดันอีกครั้งในช่วงท้ายนะครับแต่ว่าดีอาร์สนะครับมาปลดล็อกความกดดันตรงนั้นได้อีกครับยิงประตูหนีไปอีก สามหนึ่ง นะครับเลี้ยงจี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 เข้ามาแล้วหักคอเข้าไปเลยลูกนี้คล้ายๆลูกกักโปเลยครับถ้ามึงยิงไม่เข้าเนี่ยนุนเยสด่ามึงแน่ครับปรากฏว่ายิงเข้าครับนุนเยสก็ดีใจไปด้วยนะครับขึ้นนำ สามหนึ่ง แต่ว่าแลมตี้ครับก็มาจัดการยิงฉลับคอนซ่าอีกครั้งหนึ่งครับเข้าประตูไปเป็น สามสอง ครับและสุดท้ายครับ เก้าสิบ นาทีจบลงไปก็จบที่สกอร์นี้ไปเลยครับ สามต่อสอง ครับลิเวอร์พูลชนะไบรตันผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของคาราบาวครับได้สำเร็จนะครับส่วนคู่อื่นนะครับก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเอาชนะทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ ห้าสอง นะครับบอลเปลี่ยนโค้ชสงสัยถูกใจกันละมั้งครับคืออยู่ๆก็เก่งกันซะอย่างนั้นเลยนะครับแบบโหโหดมากนะครับยิงห้าลูกเลยครับแค่ครึ่งแรกนี่ก็สี่แล้วนะครับส่วนนิวคาสเซิลครับเอาชนะเชลซีไปได้ สองศูนย์ นะครับเชลซีตกรอบนะครับวิลล่าแพ้พาเลซนะครับ หนึ่งสอง นะครับเป็นพาเลซเข้ารอบนะครับเปรสตันครับแพ้อาร์เซนอล สามศูนย์ นะครับอาร์เซนอลเข้ารอบและบิ๊กแมตช์เลยครับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ สองหนึ่ง นะครับผมอ่ะก็เป็นที่เรามาฝากกันนะครับสำหรับผลการแข่งขันในคาราบาวครับทีนี้ไม่มีการประกบคู่ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับว่าใครจะต้องเจอใครกันบ้างในรอบ แปด ทีมสุดท้ายของศึกคาราบาวครับนะครับผมมาไล่เรียงให้นะครับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอาร์เซนอลจะเล่นในบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซครับนิวคาสเซิลจะเล่นในบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดละครับแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันครับจะเล่นในบ้านเจอกับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น แปด ทีมที่มีทีม Big Six อยู่ถึง สี่ ทีมเลยด้วยกันนะครับก็เป็นอะไรที่น่าลุ้นน่าเชียร์นะครับเพราะว่าแม้ว่าเชลซีกับซิตี้จะตกรอบไปแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีอาร์เซนอลมีท็อตแนมสเปอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลอะไรแบบนี้นะครับก็หวังว่าเราจะได้เข้าไปเจอกันในรอบลึกๆนะจ๊ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ๋าเอ้ามาต่อกันที่ประเด็นต่อมาเลยครับแผนเด็ด Double Ten ครับงงไหมฮะเอออ่ะผมบอกอย่างนี้ครับนี่เป็นแผนที่เราได้เห็นในช่วงตอนต้นของการ pre-season ที่ผ่านมาครับคือลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีหน้าเป้าในการ pre-season ตอนนั้นนะครับซึ่งผลหลังจากการใช้แผนเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอเคเลยในช่วง pre-season พอไม่มีหน้าเป้าเนี่ยมันก็ต้องใช้แผนแบบเนี้ยแก้ทางไปก่อนแต่พอหน้าเป้ากลับมาครบเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันนะครับว่าจะได้เห็นแผนนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้ครับด้วยความใจเด็ดของอาร์เนอร์ครับบวกกับกองหน้าเนี่ยไม่เหลือใครแล้วนอกจากดาร์วินนูนเยสครับการ save ตัวนักเตะจึงเป็นเรื่องสำคัญของอาร์เนอร์ครับอาร์เนอร์ก็เลยตัดสินใจกลับมาใช้แผนนี้อีกครั้งในวันนี้ครับโดยการเลือกใช้เป็นเคอร์ติสโจนกับโซบอสไลทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้ครับซึ่งทางโซโบเนี่ยก็ดูจะยืนสูงกว่าหน่อยๆนะครับสิ่งที่เราได้เห็นจากแผนนี้เลยก็คือการ pressing ในแดนบนจากสองกองกลางเบอร์สิบอย่างโจนและโซโบ ที่ press แบบดุแล้วก็มันมากๆครับเพื่อหวังจะบีบเอาบอลกลับมาครองและให้แนวรับของไบรตันพลาดให้ได้ซึ่งก็เกือบจะพลาดหลายต่อหลายครั้งมากๆในเกมนี้นะครับเรียกได้ว่าในแง่ของการเล่นเกมรับการ pressing เนี่ยสองคนนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับส่วนในแง่ของการเล่นเกมรุกครับมันทำให้บอลมีการพยายามปะติดปะต่อจากแนวหลังมากขึ้นนะครับทำให้เกมนี้เนี่ยเวลาต่อบอลเนี่ยมันดูต่อบอลกันสนุกกว่าเวลาที่มีหน้าเป้าอย่างดาวินหรือโชต้าเพราะว่าบอล direct จากแนวหลังเนี่ยมันจะหายไปครับกลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถทิ้งบอลยาวให้พวกโชต้าหรือว่าดาวินนูเยสเก็บบอลได้เพราะไม่มีอยู่ไงมันก็เลยต้องค่อยๆเซตจากตรงกลางไหลขึ้นมาตรงด้านหน้าหรือว่าจากหลังไปกลางแล้วก็กลางไปส่งต่อไปหน้าอะไรแบบนั้นนะครับสิ่งที่พยายามจะทำในเกมนี้ที่เราเห็นก็คืออาจจะมีการพยายามตักบอลข้ามจากหลังลายให้กักโปหรือว่าดีอาร์เนี่ยไปวิ่งเอาบอลแทนก็ถือว่าวันนี้แผนนี้มันสำเร็จไปด้วยตัวมันเองตลอดเวลาที่ยังไม่มีดาวินในสนามนะครับแล้วพอดาวินลงมาเนี่ยก็กลับไปเล่นในรูปแบบที่คล้ายๆเดิมแล้วก็ต้องบอกว่าการใส่กลางเชิงรับขนาดแท้สองตัวอย่างมอร์ต้ากับเอนโดลงไปเนี่ยมันทำให้เกมตรงกลางเนี่ยดูปึกแล้วก็แน่นขึ้นแล้วก็ไว้ใจได้ครับดูได้จากการที่พอถอดสองคนนี้ออกไปครับเรากลายเป็นว่าเรากลับมาโดนเขากดง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเพราะถอยเอาโจลงมาเล่นต่ำคู่กับแมกกาเนี่ยก็กลายเป็นว่าพอไม่มีกลางเชิงรับขนาดแท้เหลืออยู่เลยเนี่ยเราก็โดนเขากดเข้าใส่ครับเนี่ยมันก็เลยต้องเป็นสิ่งที่คุณต้องเลือกครับว่าคุณจะเลือกแบบไหนคุณจะเลือกให้กองกลางคุณมีกองกลางเชิงรับขนาดแท้ตรงด้านหน้าคุณก็ต้องถอยลงมาเอาบอลประสิทธิภาพที่จะมีตัวผู้เล่นอยู่ใน box ก็จะน้อยลงไปแต่ถ้าสมมติว่าคุณเลือกว่าคุณซื้อเกมรุกคุณก็ใส่กองหน้าตัวเป้าลงไปใช่ไหมแล้วคุณก็ใส่กองกลางที่เล่นเกมรุกลงไปตัวผู้เล่นในเกมรุกคุณก็จะมีเยอะขึ้นนะครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยคุณก็อาจจะโดนบุกกดดันใส่อะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็เป็นสิ่งที่คุณต้องแลกนะครับเอ่อผมว่าจริงๆเนี่ยนะครับในเกมนี้ผมรู้สึกว่าอาร์เนอร์อาจจะตัดสินใจผิดพลาดไปนิดนึงที่แทนที่ให้โอกาสเอนโดเนี่ยอยู่ต่อจนจบเกมเพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรถ้าเอนโดจะอยู่ต่อจนจบนะครับแล้วความฟิตเขาก็ไม่ได้แย่ด้วยคือยังไงเกมพรีเมียร์ลีกคุณก็ไม่ใช้เขาอยู่แล้วผมคิดว่าการให้เอนโดอยู่ต่อจนจบเกมเนี่ยมันน่าจะพยุงนะครับ chemical ตรงแดนกลางหรือว่าทำให้สมดุลในแดนกลางเนี่ยดีกว่าการถอยโจนส์ลงมาหรือว่าส่งคนนู้นคนนี้ลงมานะครับเออแต่ว่าสุดท้ายก็อาร์เนอร์ก็อยากจะเสี่ยงก็เลือกทางที่เสี่ยงหน่อยแต่รอดมาได้ก็ไม่มีใครว่าได้ครับเพียงแต่ว่าผมอาจจะติดใจตรงนี้นิดนึงว่าเอ๊ะจริงๆก็ไม่ควรจะต้องขนาดนั้นนะนะคือยังคิดว่าเอนโดควรจะต้องได้เล่นนะครับอ้าวประเด็นที่สามครับหนึ่งในคนที่ทำให้เกมนี้มันเปลี่ยนแปลงไปจากเกมที่อึดอัดเนี่ยกลายเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเริ่มหายใจหายคอได้คล่องขึ้นคือโคดี้กักโปครับแล้ววันนี้เขายอดเยี่ยมจริงๆเกมในวันนี้เนี่ยพอเราเล่นโดยที่ไม่มีกองหน้าตัวเป้าเนี่ยความหวังในการทำประตูส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องตกไปที่ตัวรุกสองฝั่งทั้งซ้ายและขวาและสองตัวรุกทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาวันนี้คือกักโปและดีอาร์เนี่ยเขาก็ทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคครับโดยเฉพาะกับกักโปเองเนี่ยนะครับบอกเลยว่าวันนี้โดดเด่นตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกแล้วเล่นประสานงานในการโจมตีทางฝั่งซ้ายได้หลายต่อหลายครั้งครับเป็นนักเตะเกมรุกที่สามารถฝากการขึ้นบอลหรือว่าการเข้าทำได้นะครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยโอกาสยิงหรือว่าโอกาสได้ลุ้นประตูส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากทางฝั่งซ้ายที่กักโปเลี้ยงตัดไปยิงเองหรือว่าเลี้ยงตัดดึงตัวประกบแล้วไหลให้แบ็กเติมมาเปิดทั้งนั้นเลยหรือแม้กระทั่งจะสร้างสรรค์เองในวันนี้เนี่ยกักโปก็ทำได้ดีทั้งหมดต้องขอชื่นชมนะครับที่สำคัญนะครับในวันนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็จัดการเหมาคนเดียวสองประตูอย่างเยือกเย็นครับคมกริบมากๆชนิดที่ว่านี่คือร่างทอง เวลาลงเล่นในถ้วยคาราบาวคัพเลยก็ได้ครับเพราะว่าเรามักจะเห็นกักโปทำได้ดีแบบนี้อยู่เสมอเวลาเล่นในฟุตบอลถ้วยนะครับลูกแรกเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างสุดยอดเลยนะครับคือหมดสิทธิ์เซฟเลยสำหรับแจ็คสันสเตลนะครับคือปั่นได้ดีมากๆส่วนลูกที่สองเนี่ยก็เป็นความขยันในการเข้าไปบีบ pressing tackle แย่งมาจากแลมตี้ได้แบบ clean clean ไม่ฟาวนะครับก่อนจะลากจี้เข้าหาประตูไบรตันและตัดสินใจกดด้วยขวาลูกนี้ต้องใจหินนะครับเพราะว่าถ้าไม่เข้าเนี่ยอย่างที่บอกไปโดนแน่นอนนะครับสถิติของกักโปในเกมนี้ครับก็ลงเล่นเจ็ดสิบนาทีครับจ่ายบอลสำเร็จ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ key pass สองครั้งเลี้ยงบอลสำเร็จสองครั้งดวลบนพื้นเอาชนะได้สามครั้งครับดักตัดบอลหนึ่งครั้งยิงสามครั้งครับแล้วก็ได้มาสองประตูนั่นเองนะครับอ่ะนั่นคือฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมครับถ้าจะมอบ Man of the Match ให้กับใครเนี่ยผมว่ายังไงก็คงหนีไม่พ้นโคดี้กักโปแน่นอนส่วนเพื่อนเองนะครับจะมีคนไหนที่อยู่ในใจและอยากจะมอบให้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับผมว่าผมเปิดกว้างโคตรๆเลยนะครับจริงๆคนที่เล่นดีก็ยังมีอีกหลายคนนะครับอย่างผู้รักษาประตูอย่างทางด้านของหลานหมีนะครับผู้รักษาประตูหลานหมีครับวิจักรสลับยาล้อเมื่อคืนเนี่ยเซฟห้าครั้งครับเซฟในกรอบเขตโทษสี่ครั้งครับพุ่งเซฟไปสามครั้งแก้ไขจังหวะบอลถึงเจ็ดครั้งแล้วครับแล้วก็ถือว่าทำได้ดีมากๆสำหรับการลงเล่นเป็นผู้รักษาประตูมือสามให้กับเราส่วนวัตารุเอนโดครับลงเล่นไปหกสิบสี่นาทีเนี่ยก็จ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ tackle ชนะหนึ่งครั้งเอาบอลกลับมาครองสองครั้งชนะการดวลบนพื้นหกครั้งมากที่สุดในทีมครับชนะการดวลกลางอากาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เล่นโคตรดีเลยครับเอนโดเกมนี้ครับไว้ใจได้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนออกทำไมเหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปแต่ว่าในแง่ของการขึ้นเกมรุกเอนโดก็อาจจะไม่ได้สามารถทำได้เหมือนกับที่คนอื่นๆทำได้ก็อาจจะเป็นจุดที่อาร์เนอร์เขาก็ไม่ได้เขาชอบอะไรขนาดนั้นนะฮะสำหรับการที่มีกองกลางที่อาจจะทำเกมรุกได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเอ่อหลังเกมครับขออนุญาตไปพูดถึงบทสัมภาษณ์กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเอออาร์เนอร์เขาบอกว่าเขาแอบปวดหัวครับไม่ได้ปวดหัวเพราะว่าทีมแพ้หรืออะไรนะครับแต่เขาปวดหัวว่าแบบบรรดาตัวสำรองที่ได้รับโอกาสวันนี้เนี่ยทำผลงานได้ดีจนทำให้เขาต้องปวดหัวในการจัดตัวในเกมต่อๆไปเอออันนั้นบอกว่าผมชอบสิ่งที่เห็นจากบรรดานักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงมากนักในซีซั่นนี้นะพวกเขาสามารถเล่นในสไตล์ที่เราทำกันเป็นประจำได้ดีและพอก็ทำให้เกมนี้มีคุณภาพมากขึ้นมันทำให้ผมจัดตัวได้ยากกว่าเดิมมากขึ้นไปอีกนะสำหรับเกมต่อๆไปอะไรแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ทางด้านของอาร์เนอร์เขาบอกส่วนกักโปครับนะฮะกักโปเองเนี่ยก็เป็นฮีโร่ซัดสองประตูกักโปบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เราชนะในเกมนี้และนั่นคือสิ่งที่เราทำได้กับคู่แข่งที่แข็งแกร่งมากและมีคุณภาพมากๆอย่างไบรตันแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็แสดงให้เห็นถึง character ที่ยอดเยี่ยมและผมคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่สนุกแน่ๆถ้าคุณได้ดูมันผมยิงได้สองประตูสุดสวยก็จริงแต่ผมคิดว่าผมน่าจะยิงได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำหรืออย่างน้อยๆผมควรได้แอสซิสต์ด้วยแต่ท้ายที่สุดแล้วผมว่าผมก็มีความสุขที่ทำประตูให้ทีมได้เหมือนกันครับนี่คือสิ่งที่ทางด้านของ กักโปบอกเอาไว้ เอ้าประเด็นต่อมาประเด็นที่สี่แล้วกันครับต้องสู้กันต่อนะครับถึงแม้ว่าเกมนี้จะผ่านไปได้ด้วยชัยชนะ สามสอง นะครับแต่ว่าก็ตามตรงนะครับจากฟอร์มของเราเนี่ยจริงๆมันไม่ควรจะต้องลำบากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตลอด เก้าสิบ นาทีวันนี้แนวรับของเราเนี่ยถ้าไม่นับความผิดพลาดส่วนตัวต้องบอกว่าช่วยกันได้ดีนะครับและอาร์เนอร์ก็วางแผนในการเล่นเกมรับมาโอเคด้วยเริ่มจากการใส่กองกลางเชิงรับสองคนมาในสนามอย่างเอนโดและมอร์ตันแล้วมันก็แสดงให้เห็นว่าถึงแม้วันนี้เนี่ยอาร์เนอร์จะสั่งให้แนวรุกหรือว่าแดนบน press สุดขนาดไหนเนี่ยเขาก็จะมีความเน้นเอาชัวร์ในเกมรับอยู่เสมอและตลอดเกือบแปดสิบนาทีในสนามเนี่ยเกมรับทำได้ดีนะครับก็แดนบนก็ press ไปครับตรงกลางที่ใส่กลางรับสองคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป เขาก็ยังมีห่วงในแง่ของการเล่นเกมรับอยู่เสมอสำหรับอาร์เนอร์แต่ว่าสองประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นสองประตูที่มาจากความผิดพลาดส่วนบุคคลแล้วก็ความซวยนะครับคือควอนซ่าเองก็เป็นแบบนี้อีกแล้วผมก็ไม่รู้ว่าความมั่นใจน้องจะหายไปมากขนาดไหนจุดนี้เป็นสิ่งที่เราต้องตามดูกันต่อยารอสเองก็ช่วยเต็มที่ครับไอ้ลูกที่สองเนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้ครับมัน มันซวยอ่ะผมว่ากันอย่างนั้นนะมันซวยนะฮะเออแวะไปดูสถิติควอนซ่าในเกมนี้แล้วกันนะครับถ้านอกจาก การจ่ายบอลเสียแล้วเนี่ย นอกนั้นผมว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะควอนซ่าชนะลูกกลางอากาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเคลียร์บอลสี่ครั้งมากที่สุดในเกมจ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่โดนเลี้ยงผ่านเลยด้วยซ้ำเรียกได้ว่าทำดีมาทั้งเกมแต่ว่ามาตายตอนจบจริงๆและนี่เป็นสิ่งที่ควอนซ่าต้องเรียนรู้และปรับแก้ให้ได้กับสมาธิในช่วงเวลาสำคัญสิบนาทีสุดท้ายเนี่ยควอนซ่าเป็นแบบนี้ตลอดเลยไม่รู้ทำไมนะครับคือถ้าแก้ได้เนี่ยควอนซ่าจะเป็นอีกหนึ่งในกองหลังที่เราฝากผีฝากไข้ได้แต่ถ้าแก้ไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะหลุดยาวเลยก็ได้ครับเพราะว่ามันพลาดแบบนี้มาเรื่อยๆซ้ำๆซ้ำๆมันก็แอบหลอนเหมือนกันนะถ้าผมเป็นควอนซ่านะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับท้อเป็นถ่านผ่านเป็นเพชรครับนี่คือบททดสอบสำคัญของควอนซ่าเลยครับเออก็นั่นแหละครับแต่ถ้าเราจะไม่พูดถึงการถอดกองกลางตัวรับสองคนออกไปในช่วงเวลาที่ควรจะต้องรักษาสกอร์เอาไว้เนี่ยมันก็แอบจะดูใจได้ควอนซ่าไปนิดนึงเหมือนกันเพราะว่าอาร์เนอร์บอกเองนะครับว่าเกมรับเนี่ยต้องเล่นกันทั้งทีมแต่ว่าวันนี้ดันไปตัดสินใจถอดกลางรับสองคนออกทั้งที่ทีมเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบจำเป็นที่จะต้องทำอะไรมากมายกว่านั้นแล้วคุณควรจะต้องรักษาสกอร์ด้วยซ้ำตัวผู้เล่นที่คุณส่งลงไปจริงๆมันก็ไม่ต้องลงไปเล่นก็ได้จะได้รักษาสภาพความฟิตได้แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจแบบนั้นนะครับผมก็ไม่เห็นว่ามันจะมีความจำเป็นมากขนาดไหนที่ต้องไปถอดสองคนนั้นออกพร้อมๆกันแล้วก็สุดท้ายโดนบุกกดดันได้ง่ายขึ้นเพราะว่าไม่เหลือกลางรับที่หน้าปากประตูแล้วบางทีก็ต้องมองตรงจุดนี้ด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะเกมหน้าเรายังต้องเจอกับไบรตันอีกครั้งนะครับแล้วก็จะมาในเวอร์ชันที่เป็นเกมลีกครับพวกเขาน่าจะมาแบบเข้มกว่าเดิมแน่นอนนะครับรอดูกันเลยว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหนและเราเนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนกับทีมชุดใหญ่ในเกมหน้าพวกคนที่ฟอร์ม drop อย่างร็อบโบเนี่ยจะกระเตื้องตัวเองได้ไหมไม่รู้จะเล่นตัวจริงหรือเปล่าด้วยซ้ำสำหรับร็อบโบอ่ะเพื่อนๆครับเสาร์นี้รู้กันหวังว่าเราจะกลับมาเจอกันแล้วก็ได้พูดคุยถึงชัยชนะของลิเวอร์พูลเหนือไบรตันอีกครั้งแบบวันนี้นะครับและนี่คือทั้งหมดของเจาะตลาดสาขาหงทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกมเองด้วยช่วงนี้ยอดตกแบบน่าใจหายทั้งๆที่กลับมาทำคลิปเยอะขึ้นนะแต่ยอดมันตกอ่ะมันคงไม่ฟีดนะก็ยังไงฝากทุกคนกดติดดาวกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับมันจะได้แจ้งเตือนนะวันนี้เกมเองไปก่อนแล้วสวัสดีครับ